เจ้าน่ะท่านหูพ่อสาวต่อไปจะเปิดโตนั่งอีกเขาจะเว้าเรื่อง
ถ้างั้นเอาแค่ว่า หนีออกมาแค่นั้นแหละ
บ่ต้องบอกไปฮอดเรื่องกู
แต่ว่าสิไปไสมาไสเนี่ย จะบ่อยากให้คนรู้ว่าเขาเป็น
ไม่ตามนิทานแล้วมันออกหลายคนไม่ได้มันต้องไปคนเดียว
มาดูการซ้อม
เขามาคนเดียวเด้
วันนี้เล่น
เขาก็รู้เรื่องนั้น
เรื่อง
นิทานใครเขียนเรื่องกับทางคอยเถียงตายเลยนี่
เงาะ
มาตอนว่าไปได้ตอนเด็กน้อยเขามารู้
แมนแมนอยู่ไม่ต้องมาคนเดียว
สั่งมันต้องมาคนเดียว เดียวเด็กน้อยคนนี้มาแล้วพอมันมาเป็นทีมแต่เด็กน้อยคนนี้มาหยอกเขายังไม่รู้เขายังมาเป็นพี่บ้าอยู่เลย ตัดสินใจคนเดียวเธอก็สรุปคนเดียวทั้งนั้นที่เด็กเขามารู้เดียวคือ มาเลี้ยงไว้เลยแล้วเขายังไปตามเจ้าตอนถอด
เอาผู้เดียวเร็วๆโหลด จวดจวดมาเร็วไปเลยผู้เดียว
เจ้าก้าวเลี้ยงผู้เดียวเลยทางนี้ไม่ใช่ว่ายังฟันทงเลยเอาเด็กไม่ต้องออกลูก
ถ้ามาออกน้ำมาออกน้ำเงาะ
เล่าเรื่องราวคนเดียวเลยว่า
มันจะค่อยขัง
เป็นเด็กน้อยเลี้ยงวัวไปอยู่เมืองน้ำแม่พันธุรัเป็นหนีมาจากแม่มาเป็นยังไงเลยเป็นเด็กเลี้ยงลูกวัวสั่งเดินอากาศมาเดี๋ยวนี้ภาษาอังกฤษใส่ลูก ภาษาอังกฤษใส่ลูก
เอาคุณครู
ออกมา
จะไปใส่
ใส่ลูกว่าอะไร
นี้เขาไปตามไปลายมือแล้วเจ้า
เอาไปรักมันไปรักกัน
ก็มาบอกแค่ว่า ออกมาออกจากธรรมะ
เออรักรัก
รักมาก
รักเอาชุดเงาะมาใส่
รักเอาชุดเงาะมาพอแต่ว่าจะไปใส่มาใส่ตอนนี้เขาเจ้า ญาติแม่ยักษ์แม่ยักษ์จับได้ ไปใส่มาใส่บ่ได้เปิด
แม่เอาซ้ำนี่
ก๋วยเตี๋ยวนะก๋วยเตี๋ยว
อ้าว มีคนนั่งหลับ
ฉากสามเฮา ใช่ไหมให้เมือง
ไปเลยฉากสาม
ให้พ่อกับแม่ออก
ไป เรียกไป ปฏิดาทั้งหลายเลย
อ๋อมแปมค่ะไม่เลย อ๋อมแปมค่ะ
เอาเทียนหน่อยเลยนะ
อยู่ไหน
เทียนกระถูกอยู่รถ
เทียนอันนี้น้อยนั่น
รจนาอยู่นี่
<coughs>
12 มือ สวัสดีทุกท่านนะคะ
รจนาอยู่นี่ค่ะ เอาพัดลมไหมเนี่ยเผื่อร้อน เอาไหมพัดลม
มันร้อนแล้วแหละ ใช่ไหม
เมื่ออาชีพบ่ เมื่ออาชีพบ่
แล้วเหรอแม่
ไป ต้องบอกมันรู้เลี้ยงน้ำตัว เดี๋ยวไปแบะแบะแบะเขาจะหู
พ่อต้องหันพ่อเรื่องไป
คนที่ออกก่อนฉากสามคือพ่ออาทิตย์แล้วก็สนมมาหมาดค่ะ
มีเพชรพลอยมีเปียกมีโชคมีชูใจลูก มีปลายมีปลายมีกดมี
พระธิดายะฟาว
พระธิดา
ต้องเป็นเตยออก
เอาพออาทิตย์จะว่ากับลูกกับเมีย
เพราะว่าเป็นเสาโทรทัศน์
แม่ปอ แม่ปอ ปอใส แม่ปอใสฉากสองผมขอเลยวัดเข้าหนึ่งออกหนึ่งเลย ให้นางออกมาคนเดียว เด็กหน่อยบ่ต้องออกนะ เด็กหน่อยบ่ต้องออก มันเรื่องราวมันบ่มีมันสิมั่ว ให้นางหนีมาผู้เดียว ให้นางหนีออกจากเมืองมาก้าวตัวผู้เดียวเลย ลักหนีออกจากเมืองเลย ให้น้อยไปรวมกันอยู่กลุ่มเลี้ยงควายเลย
ตอนมันก็ไม่ค่อยเฮเฮสี ทำมาสิอ่ะ
ยายเวิร์กไหล
ความฉันก็เห็นดีนะพระเจ้าค่ะ
มีหัวอยู่ใส่กูมีหัวอยู่ฝุ่น เพื่อนยศเลยตำแหน่งเรื่องความ
ว่าท่านเป็นสาวเถาเลย
ทางนี้ถ้าอยากให้เยอะเอา
อันนี้มาหาหีมาอะไรเนี่ย
ฉากสองอยากให้หาเวที
พระเจ้าค่ะ
อยากกินก็ดีกับสิไข่ตัวเนาะ ก็ตื่น
โอ้ตอนนี้พระธิดาทั้งเจ็ดพระนาได้เต้นโตสดงามพร้อมที่เขาเฝ้าเสด็จพ่อเสด็จแม่แล้วพระเจ้าค่ะ
พูดพูดพูด
พระเจ้าค่ะพระธิดาทั้งเจ็ดเขาเฝ้าเสด็จพ่อเสด็จแม่พระเจ้าค่ะ
ใช่หัวงอ
ยัง ใครลงถูไปซื้อ
ต้นน้ำจอดอยู่ใส่ ต่อไป นู่นพี่ลาตำส้มตำไปกินไหม มาเด้อ
ทำอร่อยใช่ไหม
เออมา
ฉากสาม
จอยเครียดเลยน่ะ เก่าพี่ท้องแหลมมันลงผิวแล้วนะมันมา บ่ทันใส่หัวงอตอลงผิวไปถ่ายแล้วมันมา ไม่ช่วยเคลียร์ดู
มาน่ะ เขาเจ้าว่าบ่ทันได้ฮอดฉากออกเลยต้องลง
ก็ต้องลงไว้
ลงผิวไปเร็วเท่
เร็วเท่
พี่แม่พลอยสวัสดีค่ะ
เออใส่อันทาวิกอยู่
โอ๊บดีมากผมไว้
แม่ทาใส่วิกสวงปึ๊บเลยขึ้นเวทีเลย เพราะมือนี้ลาเต้นดิคอนเสิร์ตกะลาเบิดตั้งใจ
ลาออกซะ
วัดไม่วัด
อัพคลิปก่อนสิแพ้พี่อีก ไปกินข้าว
ใจน้ำกุมารค่ะ เด็กคือฉากหักเดียวเนาะ
โน ตอนนี้เป็นเด็กเลี้ยงควาย
เขาไม่ได้เลี้ยง
ไม่มีอะไรมาฝากเลย ได้สินค้า
นี่ดูเขา น้องลูกสาวเธอเป็นไข้ มันรู้แม่จะมาทำงานก็เป็นไข้เลย
เด็กๆ มา
เด็กน้อยมาหาหน่อยเร็ว เด็กน้อย เด็กน้อยมาหน่อย ยูโรมานี่ลูก
ไงหลังตกสาสละเนาะ พาคือมาตะเวนเถอะบัดนี้ หลวงปู่แหลม อย่าพับ อย่าการมาฝากคุณเข้มค่ะ
อยากแยกออกจากพี่บริวัลแล้วนะคะ พี่บริวัลน่ะนอนกดเสียงดังนะคะเสด็จแม่
ฉากสอง พอจะออกไปก่อนผู้เดียว ไปลำพูนมันสิเพิ่มพอกัน มาลงไปเลส่วนนิดหน่อย ออกมาเลย ไปเรียกมาบอกหน้า
ฉากสองจะไปเรียน
พระเจ้าค่ะ
แสดงว่าสากผมบอกฮู้จักกันแล้วก็
ฮู้แล้วแต่ว่า ฮู้แล้วแต่ว่าฮู้กัน เขาบ่ได้บอกหยังกันเลย
รับเพียงกล้าพระเจ้าค่ะ หมายความว่าพระองค์จะมาตามหาใจมันได้ด้วยกันไหม มันที่ไหนที่มันได้เรียกเรื่องกู รับด้วยแปดไปครับ
เอาสิหยัง มาเห็น มาเห็น มาเห็นตอนลูกท้องก่อน ข้างหน้า
พอแล้ว มึงสิยังก้นมันแนมหยัง
แสดงว่าต้องตั้งซ่อมกัน